การนำสิ่งของเหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่บริเวณ จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้นะครับ
ก็มีทางศูนย์ข่าวท้องถิ่นเป็นคนประสาน
เป็นแม่งานหลักในการประสานนะครับ ก็จะมีการเดินทางออกไป เวลาประมาณ 10 นาฬิกาในวันนี้นะครับนำโดยท่านบก.กิฟ ดีเจ พี่เล็กนะครับ
ก็มีป้าบุญสรัญญา 96 ด้วย จะไปกับพวกเราด้วยแล้วก็มีทีมสื่อมวลชนเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปร่วมแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
ครับ
สิ่งของที่ได้รับบริจาคก็มีมากมายพอสมควรนะครับ
ครับ
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำดื่ม แล้วก็มีอาหารที่สามารถจะ ปรุงแล้วก็ ทานได้อย่างสะดวกนะครับเรียกว่าเป็นความร่วมมือเป็นการช่วยเหลือของ พี่น้องชาวใต้ด้วยกันนะครับ พี่น้องหรือท่านผู้ชมในจังหวัดกระบี่ถ้าท่านผู้ใดมีความประสงค์อยากจะนำสิ่งของมาช่วยเหลือ
ฝากสิ่งของที่ FM 104
ก็คือที่ FM 104 นะครับอยู่บริเวณหลังมหาราชมอเตอร์ไซค์ใกล้กับตีนควนวัดแก้วนะครับตรงนี้ก่อนสามารถ
ครับ
นำมา พักสิ่งของไว้ได้นะครับอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆครับมาม่าสักแพ็คหนึ่งสักลังหนึ่งน้ำดื่มสักแพ็คหนึ่งก็ได้นำมาฝากไว้ตรงนี้แล้วทางเรามีโอกาสจะไปในพื้นที่ที่ได้รับภัยน้ำท่วมเนี่ย เราก็จะนำไป ส่งให้ถึงมือผู้ประสบภัย ด้วย คาราวานของเราเองเลยโดยรถ โฟร์วินแบบนี้คือเข้าไปถึงทุกพื้นที่ครับ
น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ร้อยวันพันปี ก็มีเพียงครั้งนี้ ที่น้ำฝนไหลรี น้ำที่ไหลบ่า หลังเลือดน้ำตา สู้แรงวารี มีแต่เพียงศรัทธาแห่งความรักและผูกพัน น้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจไทยยิ่งมากกว่านั้นเราคนไทยไม่เคยทิ้งกันเราคนไทยไม่ทอดทิ้งกันจะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกันจะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันน้ำท่วมยิ่งมากเท่าไร น้ำใจ ไทยยิ่งมากกว่านั้น เราคนไทยไม่เคยทิ้งกัน เราคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน จะฝ่าวิกฤตน้ำไปด้วยกัน จะฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันเขื่อนข้าว่าสูงตลิ่งใจสูงกว่า คนไทยทั่วลา